Inspiration มาจาก Pride Month เหมือนกันเลยค่ะแถบสีสันนะคะออกแบบโดยคุณหมูอาซาว่าค่ะ นะคะแต่เราเป็นหมูอัศวินค่ะ เอาละค่ะเสิร์ฟโดยกรีนก่อนมาแล้วรับบอลแรกไปไกลไปเล็กน้อย เอา
กรีดกรีดออกมากรีดออกมา
ชาร์จพลังเข้าไปค่ะคุณต้นคะ
การยูทูบ
ไม่เป็นไรค่ะบอลแรก
ตัวแบตจะหมด
เอาเลยค่ะเสิร์ฟต่อค่ะบอลแรกเป็นของกรีนไปแล้ว โบเสิร์ฟ เอาไปค่ะ ออกไปจากชีวิตฉัน เพลงละหนึ่งค่ะ
MC ลมณ์ดีมากอารมณ์ดีเลย
MC แบบปลดปล่อยมากค่ะตอนนี้ค่ะ พูดไม่หยุดเลยค่ะเพราะไม่มีใครพูดด้วยมาตลอดสัปดาห์ค่ะ เอาละตีโอ้ยจังหวะนี้ซ้อมกันมาดีมากค่ะโอ้ยบอลกลางบอลกลางเอาตีออกไปเองหรือเปล่ากรรมการบอกว่าตีออกไปเองค่ะจังหวะนี้ค่ะนักกีฬาก็มีการเจ็บมือเล็กน้อยนะคะ โอ้
กลับแล้วเหรอ
สตาฟโค้ชจากจีนสวัสดีค่ะ นะคะ เอาแล้วตอนนี้ เซนเตอร์กลับจากตะคริวมาแล้วนะคะตอนนี้เซนเตอร์เสิร์ฟ มาจังหวะสองและจังหวะสามคิวไม่คิวโอ้ยรับได้อย่างสวยงามมีการพัดฝนเล็กน้อยเอาไว้ตีออกไปเองนะคะ กรรมการบอกตีออกไปเองค่ะ ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรเชียร์แมทธิวเสมอค่ะสำหรับตอนนี้นะคะ เอาละค่ะ ขอเก็บบอลหน่อยค่ะเดี๋ยวภาพด้วยเก็บบอลด้วยก็ได้ค่ะมาค่ะนะคะ อย่าให้เราหลายอาชีพค่ะ สติไม่ค่อยดีตอนนี้ เอาจังหวะเสิร์ฟมาจากทีมกรีนจากโอ๊ตค่ะ โอ้โห เอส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  เดี๋ยวนะเรียกพลังเหรอครับเบอร์9เรียกพลังออกมาตีมันออกมาค่ะทุกคน เสิร์ฟต่อค่ะ ปืน เอาค่ะพอกันค่ะตอนนี้คนกรี๊ดในสนามทั้งสองฝั่งนะคะปล่อยมันออกมาค่ะ เสิร์ฟแล้ว ล็อกบอลหนึ่งได้จังหวะนี้ให้ใครหัวเสาตีไหมบล็อกเอายังเก็บได้ สามไหมสามยังอยู่ โอ้โห monster block จริงๆค่ะจังหวะนี้ต้องยอมรับอย่างใกล้ชิดค่ะบล็อกคอนจริงๆค่ะบล็อกสวยมาก ไม่สามารถตีบอลมาได้เลย ตอนนี้4 เท่านะคะเอาตีไง ตีบอลไปเองค่ะ นะครับเป็นคะแนนของนำแล้วใช่ไหมคะ5-4ค่ะ นำแล้วนะคะตอนนี้เอาละค่ะเสิร์ฟมา โอ้ย ไม่เป็นไรค่ะตอนนี้คะแนนออกกลับมา5 เท่านะคะ5 เท่าค่ะเอาบอกว่าเอาละค่ะ ตอนนี้นะครับแท็กอิงลงไปเสิร์ฟค่ะนะคะเริ่มมีการยืนจังหวะหน้าสามค่ะอุ้ยอุ้ยกระโหลกอุปกรณ์ค่ะตอนนี้เอาทัชค่ะทัชทัชทัช จ่ายหัวเสาหัวเสาโอ้ โหน้ำหนักดีมากจังหวะดีมากค่ะตีแล้วลูกกระเด็นลงไปฝั่งตัวเองค่ะจังหวะนี้ค่ะ เอาระวังอย่างระวัง นักข่าวนะครับนักข่าวนักข่าวนะคะนักข่าว เฉาก๊วยชากังลาวเหนียวนุ่มเนื้อหนักเฉาก๊วยชากังลาว เหนื่อยไหม โอ้ กลับมาได้ค่ะจังหวะนี้แกโบยตีประคองไปเอาอย่างนะโอ้ยเซตเตอร์จังหวะนี้เอา เอานะคะ เบอร์56ค่ะใส่56เสิร์ฟค่ะ นะคะ โอ้ยยังเอาติดบล็อกกันบ้างค่ะติดบล็อกบ้างค่ะ เอาโต้โอ้ ตีแซงลงได้นะคะโอเคค่ะ ตอนนี้เท่าไหร่นะคะ 7-6 7 เท่า 7 เท่าค่ะคะแนนสูสีมากค่ะ เสียงเตรียมกันมานะคะ เอาไป เอายังอยู่ยังอยู่บล็อกติดบล็อก โอ้โห โอ้ยตีหันกันไปจังหวะนี้นะคะทำให้การรับบอลของทีมไอซ์บอลค่อนข้างยากค่ะก็ทำให้คะแนนกลับขึ้นมานำนะคะกับทีมเดอะกรีนค่ะของบอลละเอาบอล2เข้าแล้ว เปิดเอาโอ้โห ตีจังหวะนี้ดีมากค่ะพี่โต้ตอนนี้นะคะตีลงไปเบาๆค่ะโอ้ทีมทางทีมกรีนก็เสียจังหวะกันเองเล็กน้อยค่ะเพราะเกรงใจค่ะก็หันมายิ้มแล้วก็มาเป็นเพื่อนกันนะคะตอนนี้ค่ะเอาละค่ะต้นกลับมาเสิร์ฟโอ้โหติดเน็ตค่ะโอ้โห แรงของถ้วยแรงของโโก้แรงของแตงโมที่วิ่งไปช่วยได้จริงๆค่ะกับจังหวะตรงนี้นะคะ เอาแล้วก็เสิร์ฟไปยศใช้สไลด์สุดสนามมากค่ะแล้วมาตี3 เมตรอุ้ยยังรับได้อยู่ เอายังไงเอา ยัดนะคะ ยัดด้วยความสูงนะคะคุณน้องมอสไม่ต้องเครียดนะคะมันสูงค่ะไม่ใช่เรื่อง IQ นะคะอีโก้ค่ะ ค่อนข้างสูงค่ะ เดี๋ยวค่ะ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  ช่วยตัดคะแนนมันค่ะ เป็นไรหรือเปล่ามอสเอาอีกแล้วเหรอ มอสตะคริวอีกแล้วเหรอ อ๋อเชือกรองเท้าหลุดอ๋อ เล่นแบบว่านึกว่าชอบแบบเป็นผ้านะคะเลยรองเท้าค่ะ โอเคค่ะมาจังหวะนี้อุ้ยตีได้คุณตื้อตีย้ายมาของคุณโจ้ เอาหลับบอลหนึ่งขึ้นบอลกลางเอาให้หัวเสาโอ้ยตีแน่นมากตีแน่นมากแน่นมากเอาคุณไหมเอา เฮ้ยตีมันออกมาค่ะ ตีมันออกมาค่ะคุณนัทชิว ตอนนี้นะคะลุงเรืองทัวร์พัทยารอรับอยู่นะคะตอนนี้จะไปพัทยาค่ะฉันจะไปพัทยา ได้ถึงไปแต่ในลูกฉันจะไปพัทยา เอาแกมาเอาเสร็จไปยังหลังโอ้ยยังตีกลับมาได้ค่ะแท็กลิงยังไงเอากลับมาสนามก่อน โอ้เป็นยังไงเอาเซนเตอร์จ่าย โอ้ touch ไหมคะ touch นะคะ touch out เลยนะคะ โอ้ ดูกรรมการตัดสินโดยรอยเหงื่อบนลูกบอลนะคะว่า touch ค่ะ โอ้ ลูกนี้จังหวะดีมากค่ะแต่ตีฉีกออกไปนิดนึงอาจจะหักข้อมือน้อยลงไปนิดนึงนะคะจังหวะนี้ค่ะแต่ก็ถือว่าเป็นจังหวะที่สวยค่ะตีแทรกเข้ามาอย่างนี้นะคะ เอาละค่ะเอาคืนไหมครับเอาตีหนักๆเลยกระจายท้องแตกค่ะ เอาละค่ะเท่าไหร่แล้วอะ 10-12 ค่ะเอาละค่ะ สูสีมากค่ะจะแก้เกมยังไงได้โอ้โห เอาละค่ะหนึ่ง ตีให้กับหัวเสาซ้ายโอ้ยรับแน่นมากรับแน่นมากเอายอดค่ะเอายังมีคนล็อกเซนเตอร์ไปช่วยเอา โอ้ยมีคนไปเซนเตอร์บอกเอายอด ไม่ over ค่ะ ไม่ over ค่ะไม่ over ค่ะ เป็นการจังหวะบอลไหลหรือเปล่าคะกรรมการตัดสินว่ายังไง เพราะว่ากรรมการนี้ออกมีการอบรมที่ FIVB มานะคะที่ประเทศญี่ปุ่นเลยค่ะแล้วก็ตัดสินมาแล้วที่เวทีมวยราชดำเนิน นะคะ เวทีโอ้ย นะคะ กรรมการคนนี้นอกจากจะมาตัดสินที่เวทีมวยราชดำเนินแล้วยังมาตัดสินที่เวทีชิงช้าสวรรค์คอนเทนต์ค่ะนะคะประกอบกับคุณ อาจารย์สลาคุณสลานะคะแล้วก็คุณนาวินรัตนศรีมาค่ะเอายอดให้ค่ะจังหวะนี้ค่ะเอาละค่ะยังได้อยู่ค่ะ โอ้ยขึ้นแล้วค่ะโอ้ ตีไม่ผ่านบล็อกค่ะ อย่างแน่นมากแน่นมากจริงๆค่ะจังหวะนี้ค่ะ ก็น้องๆก็พยายามแล้วนะคะที่จะตีแต้มแล้วก็ให้ทะลุบล็อกไปค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้ทีมกรีนก็เริ่มมองหน้ากันแล้วบอกว่าอีเหี้ยให้ดีที่สุดดีกว่าค่ะอย่างนี้นะคะ เอาละค่ะทีมป๊อปคอนเสิร์ตไปเบาๆ ตอนนี้ไม่รู้จังหวะค่ะเน้นอารมณ์แล้วค่ะเน้นอารมณ์ล้วนๆค่ะ เอาละค่ะบิว เทคนิคไม่ต้องพลังเยอะๆอย่างเดียวเอาละค่ะ มาได้ยังไง ออกไหมคะกรรมการว่ายังไงเป็นการที่ทีมออกไปเองค่ะโอ้จังหวะนี้สวยมากๆนะคะการที่เซตเตอร์ดึงบอลเล็กน้อยนะคะเพื่อให้จังหวะขึ้นดีมากเลยค่ะ โอเคค่ะตอนนี้ก็ปินก็กลับมาเสิร์ฟค่ะ เสิร์ฟไป เอาละค่ะตรงบอลให้ตรงกลางโอ้โห บอล หกมือทะลุไปได้ค่ะสุดยอดจริงๆค่ะคุณแบงค์จังหวะนี้ก็ต้องยกให้เลยค่ะ MVP ประจำสนามค่ะ เอาคืนค่ะโอ้ยังอยู่ค่ะ เกิดอะไรขึ้นคะเกิดอะไรขึ้นคะเกิดอะไรขึ้นคะมีการฟาวล์เน็ตเกิดขึ้นค่ะกรรมการที่สองนะคะอยู่ตรงไหนไม่รู้แต่กรรมการสองจับฟาวล์ได้ค่ะนะคะ กรรมการสองเก่งมากเลยนะตอนนี้ เอาละค่ะ เบอร์56มาเสิร์ฟค่ะเสิร์ฟไปเบาๆปึ๊บปั๊บเป๊ะโป๊ะ ยังอยู่อ่ะยังแกะไหมไม่แกะแกะไม่ออกจริงๆค่ะเพราะซีลแน่นมากค่ะถุงยางเยอะมาก เลยแกะไม่ออกค่ะ แกะเน็ต เท่าไหร่นะ 18-13 ค่ะทีม Popcorn นำ5คะแนน14-18 ค่ะตอนนี้ก็กลับมาห่างกัน4แต้มนะคะสำหรับทีมเดอะกรีนค่ะ เอาละนะตอนนี้โอ๊ตลงมาเสิร์ฟค่ะเสิร์ฟไปเบาๆตอนนี้โอ๊ตเริ่มมีน้ำ ตัวเองค่ะ โอ้ตัวเองนะคะหัวเราะกับตัวเองเบาๆว่าอีดอกจะทำอะไรวะอยู่นะคะ แล้วค่ะกลับมาเป็นฝ่ายป๊อปคอนเสิร์ต ดีโยนหัวเสา โอ้โห เหนียวเหนียวไม่อยู่ หญิงบอก หัวเราะกันเบาๆค่ะแล้วแต่มือกันเบาๆแล้วบอกว่าอยู่ในเวลาของอีดอก เสิร์ฟมา ไปชนะค่ะ การรับได้เอาใจทางนี้บ้างเอาละยังอยู่ยังอยู่เอาล้น ล้นตีโอ้ ตีสวนไป จ่ายสามจ่ายสามตีเลือกมาจ่ายสามค่ะเอายอดยอดยอดเซนเตอร์บอกช่วยแก้หน่อย เอายังอยู่ค่ะ เกิดอะไรขึ้นคะกรรมการบอกมีการเน็ตนะคะ เน็ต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 ค่ะเกิดขึ้นค่ะ อ๋อมีการใช้เสื้อโดนนะคะ ทัชออกไปนะคะจังหวะนี้ดีมากค่ะดีมาก เมื่อกี้ scoreboard บอกว่าตีไปทั้งหมด180 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะนะคะ ไปเรื่อยโอ้ยยังเอาอยู่ยังเอาอยู่ โอ้โห ไม่ไหวจริงๆค่ะเน็ตแรงมากค่ะมงลงค่ะมงลงค่ะตอนนี้มงค่ะ โอเค เสิร์ฟมา แล้วบอลหนึ่งได้บอลสองตียังดังโอ้ยโอ้โห ต้องยอมรับเลยค่ะว่า คุณแมทธิวรับบอลฉีกได้ดีมากโอ้ โอ้โห โอ้โห น้องศึกษาตัวเองเหมือนกันนะจังหวะที่เขาตีฉีกว่าให้ค่ะจังหวะบอลที่ตกตรงนี้แมทธิวรับได้ค่อนข้างจะแน่นมากเลยนะคะทำให้จังหวะรับที่ต่อเนื่องแบบนี้ทำให้เปลี่ยนเป็นเกมรุกได้ค่ะบอลกลับมาเสิร์ฟจากทีมกรินค่ะ แล้วก็คุยคนเดียว เอาละครับเกมนี้เป็นเกมค่อนข้างที่จะตัดสินจริงๆค่ะเพราะว่าเกมนี้ทั้งสองทีมชนะกันมา3-1 เกมทั้งคู่นะคะเกมนี้จะมีคนหนึ่งที่จะได้คะแนนสูงขึ้นค่ะเอาละค่ะ โอ้โหรับแน่นจริงๆค่ะเสียงดังปัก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 เลยครับ ยังยากค่ะ Match point นะฮะตอนนี้ match point คะแนน 24-16 นะครับ match point ในวันนี้ค่ะตอนนี้เกมนี้ค่ะเสิร์ฟไปจะแก้เกมได้ไหมจะยื้อได้หรือเปล่าหรือ ตีออกเองค่ะจบเกมไปค่ะทีม Popcorn ชนะทีมกรีนไปค่ะขอเสียงปรบมือค่ะ